ท่าเรือด้านตะวันตกที่อ่าวอันดามันเรียกว่าเวสเกตนะฮะ เพื่อรับน้ำมันดิบเข้าที่นั่นใส่ท่อแลนด์บริดจ์ละนะฮะแล้วมากลั่นฝั่งทางขวาฝั่งอ่าวไทยเป็นน้ำมันสุกส่วนหนึ่งใช้ในประเทศด้วยรองรับอีกส่วนหนึ่งขายเอากำไรออกไปสิ่งที่ได้คือแนปต้าแนปต้าคือผลปลายได้ที่เป็น base สำหรับเปโตรเคมี พอเป็น base เปโตรเคมีคุณเกิดฐานเปโตรเคมีขึ้นทันทีนะ สิ่งที่มันตามมาอย่างเหลือเชื่ออีกตัวคือว่าขณะนี้เมื่อกี้อาจารย์ธงชัยบอกว่า เอเชีย East Asia โดยเฉพาะ Southeast Asia กำลังเกิดการรวมตัวอย่างรวดเร็วทั้งการค้าและและทุกอย่าง ญี่ปุ่นเสนอตัวเข้ามาที่เชิญท่านนายกไปประชุมพฤศจิกาเพิ่นผมไปเห็นเห็นไอ้รายละเอียดการประชุมก่อนก็คือเสนอตัวเพื่อจะสร้าง network ของการขนส่งใน East ใน Southeast Asia ตั้งแต่จีนใต้มาถึงเราอะไรหมดเลย คุณดูให้ดีๆจุดนี้คือถ้าเราฉวยโอกาสเป็น เราก็จะเป็น player คนสำคัญของ East Asia ถ้าเราฉวยโอกาสไม่เป็นเราก็เบี้ยเบี้ยล่างเขาเหมือนเราเป็นเบี้ยล่างสิงคโปร์มาตลอดครับ ขณะนี้เนี่ย จะไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ที่ไหนมาลงในประเทศไทยอีกแล้วเพราะไม่มีที่ให้ลงเนื่องจากมาบตาพุดมันเต็มแล้ว คำว่ามาบตาพุดเต็มคือในบรรยากาศ pollution ในอากาศมันมันเต็มแล้วมันลงไม่ได้อีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้อง tackle โดยเร็วรัฐบาลต้อง tackle ปัญหาโดยเร็ว อุตสาหกรรมเล็กๆพอมีที่แล้วอุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยไปลงที่ไหนไม่ได้ง่ายใหญ่หรือกลางมันต้องลงที่ที่ใกล้ท่าเรือน้ำลึกพอสมควรนะ ขณะนี้เนื่องจากพื้นที่ชายฝั่งท่าเรือน้ำลึกก็มีที่แหลมฉบังแน่นอน นะสัตหีบก็ลึกลงน้อยลงหน่อย แต่ทั้งหมดนี่คือชายฝั่งตะวันออกมันเต็มละ เต็มที่ใครจะลงอีกก็ยากผมไม่ได้พูดถึงแค่ประท้วงแค่มาบตาพุดไม่ใช่มันเป็น pollution density ในอากาศเนี่ยมันเต็ม ความจริงอันนี้คนคนที่มาบอกผมคุณปิยสวัสดิ์มาบอกผมตอนพี่ที่เป็นรองนายกเขาเป็นรัฐมนตรีมาบอกให้รีบแก้ เราก็คิดกันตอนนั้นว่าจำเป็นต้องเปิดพื้นที่ใหม่ ถ้าไม่เปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยการการพัฒนาอุตสาหกรรมซึ่งเดินมาสามสิบปีตั้งแต่ป๋าเปรมบอกโชติช่วงชัชวาลใช่ไหมฮะตักโชติชัชวาลนี่ก็สามสิบปีพอดีมันเต็มที่มันเต็มแล้ว มันต้องเปิดที่ใหม่ ปัญหาคือที่จะเปิดที่ใหม่เนี่ย มันก็ช้ากันมาตั้งแต่รัฐบาลสุรยุทธ์แล้วนะตั้งอุตส่าห์จะตั้งกรรมการให้ท่านเป็นท่านก็ไม่ยอมเป็นอะไรนะท่านขี้อายขี้อายไม่ค่อยอยากทำอะไร ก็มันก็เลยช้ากันมาเลย <laughs> มาถึงรัฐบาลนี้ก็ตั้ง
ขี้อายหรือขี้เกียจที่ไม่อยากทำอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้คนที่พูดก็คือชื่อเจิมศักดิ์ <laughs> อันนี้พอมาถึงรัฐบาลนี้ก็ตั้งกรรมการชุดที่จะขับเคลื่อนการลงทุนในพื้นที่ใหม่แล้วซึ่งก็เล็งไปที่ภาคใต้ ก็เป็นภาคที่ถูกต้องเนื่องจากว่าเป็นภาคที่มีชายฝั่งทะเล มีน้ำลึกทั้งสองด้านนะ แต่ปรากฏว่ามันก็เดินช้าพอสมควร ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะฮะ
และจะเปิดอย่างไรในเมื่อที่คุณปิยะสวัสดิ์ก็เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีกรรมเก่ายังอยู่ คนก็ยังรู้สึกว่า มันยังมีปัญหามันยังไม่ใช่ส้วมแบบส้วมสมัยใหม่แต่ยังเป็นส้วมสมัยเก่า
คือคือถ้าถ้าคิดอย่างคุณเนี่ยเปิดไม่ได้ เราต้องคิดแบบ positive นะ คือการเปิดเนี่ย ต้องการเปิดโดยดึงปัญหาเก่ามาคิดพร้อมกัน
อืม
อดีตเราเปิดเราช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง pollution density แล้วก็ตาม ในการเปิดอันใหม่เนี่ยต้องเป็นครบเซตนะทุกอุตสาหกรรมต้องมีกฎเกณฑ์ที่อย่างคุณปิยสวัสดิ์พ่วงทุกอุตสาหกรรมมีหมด วางเรื่อง density พื้นที่กว้างให้พอนะฮะพื้นที่ในภาคใต้ไปดูให้ดีเถอะพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยมีอีกมากนะฮะต้องทำความเข้าใจกับชุมชนแน่นอน ต้องมีมีส่วนร่วมในการเข้าใจกันอธิบายเขาถึง ความเจริญที่จะนำมาสู่ท้องถิ่นหรือบริเวณใกล้เคียงหรือภาค นั้นทั้งภาคนะอันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลที่กล้าก็ต้องทำ ถ้าไม่กล้าก็ไม่ทำนะถ้ากลัวกระแสจะตกก็อย่าไปทำประเทศชาติก็ซวยเท่านั้นเองฉะนั้นเราอยากได้รัฐบาลที่กล้านิดหน่อย ที่จะเหมือนกับเสี่ยงทำอันนี้แต่ความจริง ป๋าก็เสี่ยงมาตอนใช้ฝั่งตะวันออกทำไมประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมาได้ฉะนั้นทุกอย่างมันไม่มีอะไรได้มาฟรีมันต้องเสี่ยงมันต้องอธิบายมันต้องสร้างขึ้นและทางภาคตะวันออกเป็นภาคที่ที่สวยที่สุดทำไมถึงสวยที่สุดเพราะว่าหนึ่ง มีท่าเรือน้ำลึกสอง ในการจะสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่นั้นนอกจากพื้นที่ที่ใกล้ท่าเรือน้ำลึกแล้วเนี่ย ต้องมีฐานเปโตรเคมีเกิดขึ้นด้วย ฐานอุตสาหกรรมที่เปโตรเคมีคือฐานทำให้เกิด อุตสาหกรรมกลางน้ำ ปลายน้ำตามมาเต็มไปหมด ภาคใต้มีฐานเหล็กอยู่แล้วตรงประจวบใต้เหนือประจวบถ้ามีฐานอุตสาหเคมีไปอยู่ตรงใต้กลางตรงไหนก็ได้นะฮะค่อยๆคิดกันแล้วกัน ถ้ามีทั้งฐาน ฐานเหล็กฐานเคมีอุตสาหกรรมที่ตามมาเนี่ยจะใหญ่และกว้างไกลกว่าชายฝั่งตะวันออกเยอะนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันรออยู่แล้ว ผมพูดไปนิดแล้วกัน ในการจะทำฐานเปโตรเคมีทำฐานได้ยังไง ไม่น่าจะยาก ขณะนี้ น้ำมันนะฮะน้ำมันส่ง จาก Middle East มากลั่นที่สิงคโปร์ที่อะไรก็ตาม แล้วถามว่าน้ำมันสุกไปขายไหนขายไปนู่นญี่ปุ่น จีนตะวันออกและเกาหลีซึ่งไอ้สามแห่งนี้ import น้ำมันตลอดชีวิตไม่เคยไม่ import ความต้องการยังมีอีก ถ้าเราเปิด ท่าเรือด้านตะวันตก ที่อ่าวอันดามัน เรียกว่าเวสเกตนะฮะ เพื่อรับน้ำมันดิบเข้าที่นั่น ใส่ท่อแลนด์บริดจ์ละนะฮะ แล้วมากลั่นฝั่งทางขวาฝั่งอ่าวไทย เป็นน้ำมันสุก ส่วนหนึ่งใช้ในประเทศด้วยรองรับ อีกส่วนหนึ่งขายเอากำไรออกไป สิ่งที่ได้คือนัฟตานัฟตาคือผลรายได้ที่เป็น base สำหรับเปโตรเคมี พอเป็น base เปโตรเคมี คุณเกิดฐานเปโตรเคมีขึ้นทันทีนะฮะ สิ่งที่มันตามมาอย่างเหลือเชื่ออีกตัวคือว่า ขณะนี้เมื่อกี้อาจารย์ลงชัยบอกว่า เอเชีย East Asia โดยเฉพาะ Southeast Asia กำลังเกิดการรวมตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งการค้าและและทุกอย่าง ญี่ปุ่นเสนอตัวเข้ามาที่เชิญท่านนายกไปประชุมพฤศจิกาเพิ่นผมไปเห็นเห็นไอ้รายละเอียดการประชุมก่อน ก็คือเสนอตัวเพื่อจะสร้าง network ของ การขนส่งใน East ใน Southeast Asia ตั้งแต่จีนใต้มาถึงลาวอะไรหมดเลย คุณดูให้ดีๆ จุดนี้คือถ้าเราฉวยโอกาสเป็น เราก็จะเป็น player คนสำคัญ ของ East Asia
อืม
ถ้าเราฉวยโอกาสไม่เป็น เราก็เบี้ยเบี้ยล่างเขาเหมือนเราเป็นเบี้ยล่างสิงคโปร์มาตลอด ถามว่าฉวยโอกาสอะไร ไอ้เวสเกตเนี่ยแหละเวสเกตด้านอันดามันเนี่ยนะฮะ นอกจากจะเปิดเป็นท่าเรือเพื่อรับรับน้ำมันดิบแล้วเนี่ย ต้องทำให้เป็นท่าเรือที่ทันสมัยที่สุดนะฮะ เป็นท่าเรือสมัยที่สุดที่จะเป็นเวสเกต ในการที่อะไรหนึ่ง สินค้าจากไทยเองที่จะส่งไปยุโรป Middle East และก็แอฟริกา โลจิสติกลดลงมหาศาล เพราะไม่ต้องอ้อม แหลมสามารถวิ่งขึ้นตรงได้เลย
จะทำแค่แลนด์บริดจ์
อย่างอย่างสองเป็นเป็นรถไฟสอง สองก็คือว่าสินค้าจากจีนใต้ จีนใต้แน่นอน donate สร้างทางใน ในในลาวจะมามาขึ้นที่เชียงของของเราแล้ว รัฐบาลที่อนุมัติจะสร้างเชียงของผมสนับสนุนเต็มที่ ตัวนี้จะลิงก์ให้สินค้าจากจีน วิ่งออกมาท่าเวสเกต เพราะสินค้าจากจีนใต้ไม่มีทะเลจะออก ขณะนี้ไปออกที่เวียดนาม
อืม
เขาก็ใช้เวียดนามอยู่ แต่เขาอยากได้แห่งที่สอง แห่งที่สองที่จะเกิดได้เร็วที่สุดก็คือเวสเกตของไทย มันช่วงแค่เด่นชัยถึงเชียงของ ถ้าสร้างเสร็จใน สาม ปี เพราะในลาวจะจีนจะสร้างเสร็จใน สาม ปีเหมือนกันจากบ่อเต็นถึงห้วยทรายสะพานนั้นรัฐบาลสุรยุทธ์ให้ไปแล้ว ถ้าข้ามมาได้ครับใน สาม ปีข้างหน้า รถไฟจีนจะวิ่งถึงเวสเกตของเรา อะไรเกิดขึ้น ประเทศไหนก็ตาม ที่มันเป็นศูนย์ที่สินค้าผ่านเนี่ย โอกาสของธุรกิจการค้ามันเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าเราไม่ฉวยโอกาสนี้เราก็เป็นเบี้ยล่าง
อืม
แต่ถ้าเราฉวยโอกาสนี้เราก็จะเป็นเบี้ยบนนะผมเลยคิดว่านี่คือสิ่งซึ่ง เราต้องการได้ได้ได้ leader ที่แข็งที่มี vision และเดิน ในการเดินแน่นอนในสมัยนี้ชุมชนไม่จะต้องค้าน อธิบายมีส่วนร่วมเข้าไปคุยเท่านั้นเองครับ
ที่คุณชายพูดเนี่ยนะครับ มันทำไม่ยากไม่ไม่ง่าย